บวสวดจุลชัยยะปะกรณ์น,นมโมเมพุทธเจชะรัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะประมีสุราสิทธิพรมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีราคัคกาสมุทาภูตุงคังคาจาสะสัพรามาชัยยประสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธินทิน,ท,นทีชัยยะชัยยะคัคคนละตนละนิสัยนิรายสายเสสน,นะ เมรุราชพนนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระสมพีนาเคนทะนาคีปีสัจจปูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุทธาธาณมุขชาชัยยะชัยยะวรุณณมุขสัตราชัยยะชัยยะจำปาธินาคะเกุกุละคันทกชัยยะชัยยะคัชคนนตุรงสุกะระพุชงสีหะพยาคาทีปา ชัยยะชัยยะวรุณนุมขะสยาตาชิตะชิตะเสนารีบุณะสุธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุตชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราตรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณนยักเเชัยยะชัยยะราคะเสสุระพุชเตชาชัยยะชัยยะพรมเมนทัคนา ชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรพโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุรคโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรุปโขจันทิมาระวิอินโทจะเวณเตยโยจักกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปชนโหกุมารโรทตรลตโกอัฏฐาสะมหาเทวา สิทธิตาปะสะอาทโยอิสินโนสาวกาสัภาชยะรามูพรนตุเตชยะธรรมโมจัสังโคจัทัสปาโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยสุทธิพรนตเตเตเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยะมังคลัง ชโยปิพุทธะสริมมโตอายังมารัสะจัปปปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาพรหมะขณะมเหสีโนชโยปิพุทธะสริมมโตอายังมารัสสะจัปปปิมัโตะปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาอินทคขณะมเหสีโนชโยปิพุทธะสริมมโตอายังมารัสสะจัปปปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาเทวาขณะมเหสีโน ชโยปิพุทธสัตว์สริมาโตอายามารัตสัจปปิมโตปราชโยอุโกสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาาสุปัณะคณามเหสโนชโยปิพุทธสัตว์สริมาโตอายามารัตสัจปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาทานนาคคณามเหสโน ชโยปิพุทธัสริมโตอายังมารัสัจจะปปิมโตปราชโยอุโกสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตาสัพพมะขณามิเหสโนชายันโตโธธิยามูเลสกยานานันทิพุทโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคเลอปาราชิตาปัลังเกสิเสปทวิปกคเรอภิเสกเกัพพุธานาขปโตโมตติสุนักตังสุมังคลังสุปปาภตังสุหุตตังสุขโนสุโมตโตจตุยถัง พรม,มจริสุป,ปัทะขินางกายะกัมมังวาจากัมมังปัทคินาปัทคินามนโมกัมมังปณิทิเตปัทะขินาปัทะขินานิกัตวานะกัตวานะละพันตเตปะทะัทคิเนเตอัฏฐะรธาสุกิตาวิรุณหาพุทธาสาสะเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยติภิสุนันตุพนตโตเยเทเว,วาอสมิงฐานีอธิคาตาทิคายุกาสทาโห,ต,ต,าหตุสุกิตาโหตุสัพธารักขันตุสัพพะสัตตานางังรักขันตุชินะสาสะนัง ยากาจิปัฏฐานาเตสังสเพปูเรนตุมโูรัฐายุตะกาเลปวสันตุวัสังวสาวราหากาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสพัพทากาย,ยาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถารหังบทสวดธรรมนิยามาสุตังเอวมัมเมสุตังเอกังสมยังปะกวาสาวัตทยียง วิหารติเชตวเนอนากะบินทิกัส,สะอารามตีตระโขภควาภิขูอามันเตสิพิขโวติพระทันเตติเตพิขูภควาโตปจัตโสสุงภควาเอตตะโอจอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอุปาทาอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาทาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจติตังตถาคโตอภิสมัมพุจติอภิสมติ อภิสัมพุชชตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกรติสเพสังขารานิจติอุปาทาวาพิคเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมะนิยมตาสัเพสังขาราทุกขติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชชตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิพัชติอุตานิโครติสัพเพสังคาราทุกขาติอุปทาวะพิขเวตถาคาตานังอนุปทาวาตาถาคาตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยมตาสัพเพธรรมานาตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชตวาอภิสมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวารติวิพัชติอุตานิโครติสัพเพธรรมานาตติอิธรรมอุจจะภควาอตัม มานาเตพิขูพระควาโตพระหาสิตังอภินันทุนติบทสวดพระเทกรกรัตะคถาอติตังนานะวาคะเหมยยะนปติกังเนขนะคะตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพงวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยยถาติตัมปะหีนันตังอปัตตันจับอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะ โยธรรมังต mm ัถบตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุปโรภเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงยคอนแคนเขาพลพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมาตปังโกชชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิตีิต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ณหิโนสังฆะรันเตนะมหาเศนณมจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมาจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตะมาตันทิตังตังเวพาเทกะรตโตติสันโตอจิคติอจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผ,ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เก็ดขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะาสังเวคะปจะเวคณนะสัพเพสัพ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลุปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า เราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตบพังอันเราจะพึงอันเราจะพึงตายเป็นแท้อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอเนียตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมเนียตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอะยังกายโยอะจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอะเปตะวิญญาโนคันปัทจักวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเศสสติจากนนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน ะลิงครางอีวะประดุจด,ดังวัดท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัตวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตรวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวะบูปสมโมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวามาริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอธะสังสยความสความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยังกินจิเังกินจิสุกุสลังกัมมังสพัพเพหิพระเตหิกตตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐานีอธิคาตาทีคายุกาลัทธาหุนตุสุกิตาหตุนตุทุกขาปรมุนจันตุสัทธาหุนตุ สุกิตาหนตุทุขาปมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุสภพยาติกาสุก jam ิตาหนตุทุขาปมุนจันตุสเพอยาติกาสุกิตาหนตุทุขาปมุนจันตุสเภปิสาสเพยาขาสพเเปตาสุกิตาหนตุทุขาปมุนจันตุสเภอาจาริยุปัชชายะสุกิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุสพนักขตาสุกิตาหนตุทุขาปมุญจันตุสภเทวาสุกิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุ สเพสามาตินังสมิชนตัวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติปขวานโมโพธิสัตว์อคติมายะอิติปะขวานโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติปขวาปฏิทนาขถายาเทวตาสันติวิหารวนสินีถูเปกเรปฏิคเรตหิงตหิงตาธรรมะทานเนนะพวันตุปูชตาโสดทิงกรนเตถะวิหารมันเลรเวราจมัชชานวากาจปิโควสารามิกาธนปฏิอุปาสกา ขามาจะเทศานิขามาจะอิสระสป,ปานาภูตาสุปิตาพวนตุเตชลาผู้ชาเยปิจะอันทัศสัมภวาสังเสทัชาตาัทโวปปติกาเนียนิกังธรรมะวรางปฏิจัเตสัพเพปิทุกสะกรนตุสังขยงังทัตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทมมราจาปุคลาสังโคโหตุสมะโข,ขวะอัตถายะจายิตายะจะ อมเหร,รัตุสัทธมโมสเพปิธรรมะจริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเออริยปเวทิเตปสัสสนนาหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสนสัมมาทารังประเวชันโตกาเลเทวปวัตสตุวธิภาวายะจตานังสมิทังเนตุมเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังระคันติปุตตะกังเอวังธรรมเมณราชราชาโนประชังระคันตุสัพทา เทวตาอุโยชนณคาถาทุกขปตานันิทุขาพยาปตาจนิพยาโสกปตานจนิโสกาหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมมาตังปัญญาสัมปทันสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธยาทานังนัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคถาโหตุสัพพังสุมังครังรกขันตุสพัเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสดีหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรกขันตุสพเัเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสดีหนตุนิรันตรังหัวตุสัพพังสุมังคลังรกขันตุสพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสดีหนตุนิรันตรังสัเพพุทธา,าพระปัตตาปเจก,กันนันจะยังพลังอรหันตันจจเตชนะระขังพันธมิสัพโสสัเพพุทธาพระปตตาปเจก,กันนันจะยังพลัง อรหันตานันจเตชนะรักขังพนมิสปปโสสัพเพพุทธาพระปตตาปจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพนมิสปโสสัพเพพุทธาพระปตาปจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพนมิสปโสสัพเพพุทธาพระปตตาปจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพนมิสปโสสัพเพพุทธาพระปตตาปจกกนันตะยังพลังอรหันตนันจเตชนะรักขังพนมิสปปโส สัพเพพุทธ,ธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตันจตเตชนะละขังพันธมิตรสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตันจตเตชนะละขังพันธมิตรสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตันจเตชนะละขังพันธมิตรสัพโสด้วยอำนาจแห่งบุุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยัตพุทธมนต์นี euh ้ข้าพเจ้าขอน้อมตะ น้อมเก้าอุทศถวายเป็นพระราชก,กุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสด็จผิ้พระบร,ร,ร,รมราชิชน,านีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาคาลัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพาสิริม,มงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนอขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำ สอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ปวดประสิทธิ์ปราทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลบัปิตาย,ยอดเสรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงมรคถุม,มงคลต่างๆรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเลศได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุปการเทิน